<coughs> โอเคครับผม วันนี้เดี๋ยวมาแจก panel นะครับ ใครที่อยากจะได้ก็มาช่อง YouTube ชื่อ klipvp ชื่อช่องนี้เลยนะครับผมโปรไฟล์สีชมพูนะครับ ประมาณนี้ หรือผมก็จะทิ้งลิ้งดิสไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ในช่องนี้เลย นี่ panel ที่แจกก็เอิ่มเนี่ย panel ช่องนี้นะ panel ตัวนี้ทุกคนก็กดมาอันนี้จะแจกเป็นอันนี้มันเป็น panel ของมือถือนะ มือถือใช้ได้ คอมใช้ได้นะครับผม ก็ทุกคนก็ คอมก็เข้ามาใน BlueStacks นะครับผม เข้า BlueStacks เสร็จแล้วก็กด อ่าแอปแตกไฟล์นะ ก็ไปดาวน์โหลดใน Play Store ใน BlueStacks ก่อนนะครับผม แล้วก็ กดมาตรงดาวน์โหลดนะ อันนี้ก็เหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับผม อ่า อย่างแรกก็กดคลิกเข้าไป คลิก แล้วก็แยกไฟล์ลงที่นี่นะครับผม พอแยกไฟล์เสร็จก็กดเข้าไป ตัวนี้เลย ติดตั้งมาได้เลย อันนี้ของแจกฟรีนะคนดูก็อย่าลืมตั้งค่าก่อนนะครับผม กดอนุมัติตรงนี้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม แล้วมันดีขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม Panel วี พี Pro เหมาะสำหรับการลงห้องสุดๆนะครับผม แล้วก็ใช้ได้กับ Free Fire ปกติเลยนะครับ Max แล้วก็ธรรมดานะครับผม แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ จะมีเสียงติ้งนะครับขึ้นมานะครับผมสำหรับกดเริ่มนะ พอกดเริ่มเสร็จแล้วก็กดมาตรงเมนูตรงนี้นะครับ เมนูกดตรงเมนูก็จะมีเสียงเมนูเหมือนกันนะครับผม นี่ติ้งติ้งติ้งนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นเอ่อ boost เกมนะครับผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล็อกหัวรีหัวนะครับ แล้วก็กระสุนตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยล่างครับ ดี พี ไอ มี หมื่นสองพัน แปดพัน หกพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ สี่พันสี่ร้อย ดี พี ไอ หนึ่งพันสองร้อย ทุกคนจะกดหมดก็ได้นะ แล้วแต่นะ แล้วก็จอไวจอ smooth แล้วก็เอ่ออันนี้นะครับ กันแบนนะครับผม แล้วก็สองอันนี้ก็เปิดได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรง boost ซี พี ยู boost RAM แล้วก็ boost เอฟ พี เอส สองร้อยสี่สิบบวกนะครับผม กดเปิดได้เลยนะ ก็จะมีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็ฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับผม ช่อง TikTok ก็กดเข้ามาเลยนะ ในที่ผมอะฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับ คนดู ช่อง TikTok นะครับ แล้วก็ชื่อก๊อตแล้วก็ชื่อผมนะ แล้วก็ เจ อาร์ นะครับ ชื่อประมาณนี้เลยนะ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับ ลิงก์ดิส ลิงก์ดิส เอ่อ panel ตัวนี้ก็อยู่หน้าช่อง TikTok ได้เลยนะครับผม นี่ชื่อช่อง TikTok ผม อย่าลืมกดติดตาม YouTube ด้วยนะ TikTok ก็ด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ